เมืองอุบลราชธานีเป็นเมืองที่น่าสนใจเมืองหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวโซนอีสาน เพราะมีทั้งธรรมชาติที่หลายล้อมทั่วจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ผา หรืออุทยานธรรมชาติ ที่มีพร้อมประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกมากมายสำหรับนักท่องเที่ยวมือใหม่ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก บางคนอาจจะมองแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เรามองเห็นถึงความคลาสสิกของเมืองที่มีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องตามยุคสมัย แต่ยังคงความเป็นเมืองเก่า วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศย่านเมืองเก่าอุบลราชธานี หรือเมืองดอกบัวของเรานั่นเองค่ะ ย่านเมืองเก่าอุบลราชธานีนะคะ เริ่มต้นด้วยความเก่าแก่ที่แท้จริงคือ ย่านเมืองเก่าอุบลราชธานีเป็นแหล่งชุมชนที่ยังคงความเก่า ความวินเทจหลงเหลือให้คนรุ่นเรายังเสพต้นกำเนิดในสิ่งต่างๆของเมืองนี้ค่ะ ที่จริงย่านนี้ส่วนมากเป็นคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก มีความโดดเด่นเช่น ตึกต่างๆในละแวกนี้จะมีความเก่า และสไตล์ที่ชัดเจนมาก และย่านนี้ยังเป็นย่านเศรษฐกิจของเมืองอุบลราชธานี เพราะมีท่าเรือมาจอดขายสินค้าที่นี่ ทำให้ย่านนี้คึกคักในสมัยก่อนค่ะ ย่านการค้าดั้งเดิมของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นศูนย์กลางที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างยาวนาน พื้นที่เหล่านี้ประกอบไปด้วยตลาดสดที่คึกคัก ถนนสายวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยร้านค้าเล็กๆ และกิจกรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน ตลาดใหญ่ และตลาดวารินชำราบ เป็นแหล่งรวมสินค้าท้องถิ่น และของสดที่หลากหลาย ถนนคนเดิน ตรอกบ้านเรือนสไตล์คนจีน ที่เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสถึงเสน่ห์ของเมืองเก่า ทั้งความอบอุ่นของชุมชน และความเรียบง่ายในวิถีชีวิต โดยที่ร้านค้าส่วนใหญ่ในย่านนี้จะเป็นธุรกิจครอบครัวที่สืบทอดกันมาหลายรุ่นค่ะ และเรายังมีคาเฟ่ย่านเมืองเก่ามาแนะนำกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ สถานที่แรกนะคะคือมีเดียมนมสดค่ะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายสามถึงสี่ทุ่ม และวันเสาร์อาทิตย์เป็นเวลาเที่ยงถึงสี่ทุ่มค่ะ ต่อมาคือคาเฟ่ Normal อุบลนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย